มาแชร์ความคิดกันหน่อยหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge เป็นเบราว์เซอร์ที่ผนวก เอ ไอ มาให้เราได้ใช้งานก็คือ Copilot Google Chrome ต่อไปก็คงจะมี Gemini ผนวกมาให้เราได้ใช้งานกันแบบเต็มที่นะครับ ผมเคยทำสื่อครั้งหนึ่งไปตอนสมัชชาเรื่องของการแก้ไขคำผิดด้วย Copilot นะครับ หลายคนก็อาจจะได้นำไปใช้งานแล้ว และหลายคนก็อาจจะ มีด้วยเหรอ ผมก็เลยจะมาเหลา มาเล่าให้ฟังและทดสอบให้ฟังสำหรับเพื่อนผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนคนตาบอดนะครับ ที่ใช้งานเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ลองหันมาสนใจ Microsoft Edge อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ เราก็
สตาร์
Windows M มาที่ Desktop นะครับ
Desktop off Studio
ผมจะสาธิตโดยการใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ ก็
ดี พี ซี หนึ่ง
Microsoft Edge ปัจจุบันก็ผนวก เอ ไอ อย่าง Copilot มาแล้ว ผมทำสื่อก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สามารถสรุปเนื้อหาของหน้าเว็บไซต์นั้นให้เราอ่านได้สั้นๆได้ การแก้ไขคำผิดจะมีประโยชน์อย่างมากเลย อย่างเช่นผมไปที่
Media Human Media Human Microsoft Edge สามสิบ
ผมลองมาแชร์ความคิดเรื่องของอย่างเช่นถ้าเราเข้า Microsoft Edge
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่ง Micro
แล้วถ้าเราเป็น นักอัปโหลดวิดีโอขึ้น TikTok ผ่านคอมพิวเตอร์ หรืออัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นแค่ไม่ได้เป็นนักสร้างสรรค์ครีเอทีฟต่างๆนะครับ แค่เล่น Facebook อย่างเช่นตอนนี้ผมผมขออนุญาตใช้ Facebook แล้วกันนะครับ แต่เป็น Facebook Page แล้วกัน อ่ะ
วงเล็บเปิดสี่อัน select
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ Facebook
C E E N select
Face ตอนนี้
default Facebook com slash tab หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สี่ selected
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปไป
สี่ Facebook
อ่า
สี่
เป็น facebook dot com slash tab หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วกัน เป็นเพจของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ใครที่ยังไม่ได้มากดถูกใจเพจหรือติดตามเพจ อย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ บี หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Enter เข้ามาปุ๊บ
กำลังโหลดเพจโค
ก็จะเข้ามาที่เพจของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับผม
การโหลดเสร็จสมบูรณ์วงเล็บเปิด
อ่า ซึ่ง
คลิกแคป
โดยปกติไม่ว่าเราจะไปเอ่อคุณกำลังคิดอะไรอยู่ สร้างโพสต์ใหม่ คุณเล่น Facebook ของคุณนะ จะเป็นเพจ จะเป็นส่วนบุคคลก็ได้ หรือจะไปคอมเมนต์ หรือจะไปคุย Messenger หรืออะไรก็ได้ที่มีช่อง Edit บนหน้าเว็บไซต์ของ Microsoft Edge นะครับ ทุกที่ที่มีช่องให้เราพิมพ์ได้ อ่ะ อย่างเช่นผมจะไปที
เทมเฮ่ ดดิเนวิเกชันแดน
กดตัว B Bravo ไปที่
ย่อบัตรเทมเฮดการดำเนินการแก้ไขบัตรดูตัวเลือกแก้ไขลิสวิตแก้ไขรายละเอียดเพิ่มเนื้อหา Facebook คุณกำลังคิดอะไรอยู่บัตร
คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ อ่ะ Enter หรือ Space Bar ไปตรงเนี้ย
สร้างโพสต์ดักไดล็อกคุณกำลัง
อ่ะ สร้างโพสต์นะครับ ผมว่าหลายคนโดยเฉพาะ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยละกัน เรื่องของภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มันไม่ง่ายเลยอ่ะ คือบางคำเคยแนะนำไปแล้ว เออมันเราอาจจะพิมพ์พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกกันได้ง่ายๆ บางทีพิมพ์เร็วๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดีเป็น
L L
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ
ไทยวงเล็บเปิดสอเสือไม้สอดออี
กลายเป็นสัสดีอย่างเงี้ย
สอสัสดีสี่แบรนด์สัส
จริงๆจะต้องเป็นสวัสดีอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมสวัสดีครับ อย่างเงี้ย ผมถ้าผมพิมพ์ครับ คอควายแม่อากาศ
คอควาย ไม้ขนากับบอใบไม้
บอใบไม้สวัสดีครับ ซึ่งครับจริงๆต้องเป็นคอควายรอเรือไม่กัดบอมา <laughs> คอควายรอเรือไม่กัดบอใบไม้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย
คัสเปซ
สวัสดีครับ อากาศ
ออาอากอไก่อา
อากาศ อากาศสออะไร
สอเสือ
สอเสือไม่ใช่นะ มันต้องเป็นสอสลาอย่างเงี้ย ผมพิมพ์ผิดนะ ผมพิมพ์ผิดเป็นอากาศสอเสือเนี่ย อากาศตอนนี้
กอตออานอนอหนูอีโท
ช่วงนี้
ชอชะเอวอแหวนงองูนอหนูอีโท
เริ่ม
เอลอลิงอีเอมอมา
ผมพิมพ์อะไรผิดครับ เริ่มรอเรือ ผมพิมพ์เป็นลอลิง เริ่มหนาวแล้ว
สอรอเรืออาวอแหวนแอลอลิงโทวอแหวนอากาศตอนนี้ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วสเปซ
อ่า เริ่มหนาว เนี่ย เมื่อกี้ก็พิมพ์ผิด เริ่มหนาวแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่พิมพ์เป็นเริ่มหนาวนะ เริ่มหนาวแล้วอย่างเงี้ย อ่ะ รักษาสุขภาพ รักษาลอลิง
ลอลิงไม้กอไก่
รักษาสอเสือสระอาพิมพ์ผิดหมดเลยอ่ะ
สอเสือ อา
สุขภาพด้วยนะครับ
สออุขอขพอสอาพอพานดอโทวอยอยักษ์คอควายไม้ขนาบอใบไม้
ด้วย ครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จะพิมพ์ใน Facebook หรือคุณเป็นยูทูบเบอร์จะอัปโหลดวิดีโอ จะพิมพ์ชื่อวิดีโอเนี่ย พิมพ์เสร็จแล้ว ในเบราว์เซอร์อย่าง Microsoft Edge ที่เขามี เอ ไอ อย่าง Copilot นะครับ คุณเพียงแค่กด Ctrl A เมื่อพิมพ์เสร็จในช่องที่คุณพิมพ์ จะพิมพ์ชื่อของวิดีโอ จะพิมพ์คุณกำลังคิดอะไรอยู่ จะพิมพ์คอมเมนต์ตอบเพื่อนใน Facebook จะพิมพ์ตอบเพื่อนใน Messenger Ctrl A นิดนึง
รักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับอากาศตอนนี้ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วรักษาสุขภาพด้วยครับสี่เจ็ด
อ่ะ อันนี้อาจจะเริ่มสับสนนะ อ่ะ อย่างเงี้ยผมจะแก้ไขคำผิดนะครับ เมื่อกด อ่า Ctrl A แล้วปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยว
English วงเล็บเปิดยูนิ
อ่ะ Ctrl A ปุ๊บ แล้วลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แป้นพิมพ์ แล้วกด Alternate ค้างไว้แล้ว I India
กราฟิกแบรนด์
เขาจะขึ้นกราฟิกขึ้นมาขึ้นความสามารถของ Copilot ขึ้นมาทันทีเลย ให้กดลูกศรลงมาครับ
เฟรมลิสวิตหนึ่งไอเทมแบนเนอร์แลนด์มาร์คสร้างโดย เอ ไอ
อ่า สร้างโดย เอ ไอ เขาบอกแล้วครับ
บัตทอนปิด
อ่า ลูกศรลงมาครับ
ดูตัวอย่างข้อความที่สร้างขึ้น Edit Multi Line สวัสดีครับอากาศตอนนี้เย็นสบายแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นะเขาเขาแก้กับอากาศตอนนี้เริ่มหนาวเป็นเย็นสบาย คือเขาปรับคำพูดด้วยนะแหมรู้ด้วยว่ามันไม่ได้ถึงหนาวมันมันเริ่มเย็น เพราะตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ องศา กรุงเทพประมาณ ยี่สิบห้า องศาตอนเช้านะครับผม เออ อย่างเนี้ยเขาก็แก้แก้ไขให้เรา เราก็กดลูกศรลงมา
Out of edit button แทนที่
จะมีปุ่มแทนที่นะครับ เราก็กด enter ที่ปุ่มแทนที่ประโยคเดิมของเราเลย แล้วก็จะกลับไปที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่เลยเนี่ย
ลำดับวงเล็บเปิดสิบหก
ถ้าคุณอยู่ในช่องชื่อวิดีโอ Facebook ช่องเอ่อช่องชื่อวิดีโอ ใน YouTube เขาก็จะแก้ให้เนี่ยอย่างเช่นนะ
สวัสดีครับอากาศวอแหวนไม้หันอากาศ
เขาจะแก้ถูกเลยสัตสดีกลายเป็นสวัสดีอย่างเงี้ย
ซอสดีคอรอเรือบอใบสเอออาอา กอไก่อาสคสารา
อากาศจากสอเสือก็แก้เป็นสอสรา ก็เราก็จะได้เวลาที่จะโพสต์อะไรไป มีความถูกต้องเรื่องการใช้คำการใช้วรรณยุกต์มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่อยากจะมาแชร์ความคิดกันว่า บางครั้ง ไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บางทีก็รีบ รีบแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อาจจะพิมพ์ผิด พิมพ์ผิด พิมพ์ถูก สวัสดีครับ เป็นสัสดีครับ อย่างเงี้ย อ่า จะพิมพ์ตัวนู้น อาจจะตกตัวนี้ ตัวนี้ หรือถ้าตรงนี้เรารู้สึกว่ายังไม่โอเคนะ เรา เรา Control A อีก
สวัสดีครับอากาศ
แล้วก็กด Alternate I ซ้ำ
กราฟิกแบรนด์
เขาก็จะมีการปรับแก้เพิ่มแบบปรับปรุงคำให้เราเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เราก็เลื่อนลูกศรลงมา
เฟรมวิทบัตทอนปิด
เนี่ย
ดูตัวอย่างข้อความที่สร้างขึ้น Edit Multi Line สวัสดีครับอากาศเย็นสบายแล้วนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เนี่ยก็มีการปรับแก้นิดนิดแบบปรับแก้หรือเปล่า ก็น่าจะปรับนิดหน่อยเนาะ หรือถ้าเราเลื่อนลงมาเขาก็จะมี
Out of edit button แทนที่ button ปรับ
อ่า แล้วก็จะมีปรับก็คืออาจจะให้เขาแต่งคำเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่หรือถ้าเราพอใจแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปที่
button แทนที่
แทนที่นะครับ เอ ไอ ช่วยคุณได้ถ้าคุณใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แทนที่ไปเลยตึ้ง
ลำดับวงเล็บเปิดสิบหก
แล้วก็จะแท็บไปที่ปุ่มโพสต์ก็ได้สำหรับนี่คือยกตัวอย่างใน Facebook นะครับ แต่จริงๆ คุณไปใช้ในทุกๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็น หน้าเว็บ Gmail หรือหน้าเว็บ hotmail dot com คุณจะเขียนอีเมล หรือจะ ทำอะไรที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการกึ่งทางการก็ตาม จะคุย Messenger จะโพสต์ Facebook แบบนี้จะอัปโหลด YouTube หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube อะไรต่างๆ คุณสามารถใช้ความสามารถของ Copilot เอ ไอ ที่อยู่ใน Microsoft Edge ได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Ctrl A เลือกทั้งหมด แล้วกด Alternate ค้างไว้และ I แล้วลองเช็คว่าคำตอบที่เขาเปลี่ยนให้เนี่ยแก้ไขถูกต้องแล้ว ถ้าแก้ไขถูกต้องแล้วคุณก็เลือกแทนที่ แล้วก็กดส่งหรือโพสต์หรือทำอะไรได้ตามที่ใจคุณต้องการนะครับ เรื่องของ เอ ไอ มันไม่ได้จำกัด ผมสาธิตที่ Facebook คุณจะใช้ที่ Facebook อย่างเดียวไม่ใช่ คุณไปใช้ได้ทุกๆที่ถ้าคุณอยู่ใน Microsoft Edge เพราะว่า Copilot อยู่ในทุกที่ของ Microsoft Edge นี่เป็นส่วนหนึ่ง นอกจากสรุปเนื้อหาหน้าเว็บแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวของการแก้ไขคำผิดเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรานำมาเสริม เดี๋ยวเรื่องของ เอ ไอ อะไรที่มีประโยชน์จะนำมาเสริมเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้นำไปใช้งานเรื่อยๆนะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาแชร์ความคิดว่าประโยชน์ของ เอ ไอ มี แต่เพียงแค่ว่าคุณได้ใช้ประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่า เรื่องของการพิมพ์ผิดพิมพ์ถูก เราพิมพ์ให้ถูกดีกว่าไหม ถ้าพิมพ์ไม่ถูกมันจะเป็นประโยชน์มากกว่านะ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม